สุดยอดเหรียญประสบการณ์ที่สร้างชื่อให้กับหลวงปู่หมุนครับ
ครับ
เหรียญนารายณ์ทรงครุฑ โค้ดคณะเจ็ดวัดสุทัศน์เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์หลอมไม่ละลาย เหรียญพรมสีหน้าหลวงปู่หมุนทิตสีโลเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ
อืม ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนทิตสีโล
ครับ
บล็อกประคำสิบเก้าหนานิยมสุด
นี่นะ
เหรียญรวยรวยหลวงปู่หมุนทิตสีโล
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
พระปิดตาสมปรารถนา
ครับ
หลวงปู่หมุนทิตสีโล เป็นเนื้อทองผสมชนวนพระบูชา
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมสอนอพระเครื่องนะครับใน YouTube ช่อง Sornor Channel ครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมและศึกษา เหรียญของหลวงปู่หมุนทิตสีโลนะครับมีเหรียญพรหมสีหน้า มีเหรียญ ละลายทรงครุฑนะครับแล้วก็มีเหรียญรวยๆแล้วก็มีเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ ครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกับผมนะครับไปดูว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษามีอะไรบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตสีโลกับทางร้านแจ็คเสมานะครับสวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ผมก็มีพระเหรียญพระปิดตา
ครับ อืม
มาเอาใจ เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากที่ห่างหายกันไปสักประมาณ สองสาม อาทิตย์ได้ครับ
ครับแล้วรายการแรกจะให้
ผมขอ
ชมรายการไหนก่อน
นี่เลยครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์ที่สร้างชื่อให้กับหลวงปู่หมุนครับ
ครับ
เหรียญนารายณ์ทรงครุฑ โค้ดคณะเจ็ดวัดสุทัศน์หลวงปู่หมุนทิตสีโลเป็นเนื้อทองแดงนะครับ
ครับ อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองจำนวนการสร้าง
ครับ
เจ็ดพันห้าร้อย องค์
ครับ
พุทธคุณก็จะเด่นทางด้านเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยพลิกฟื้นดวงชะตาครับกลับร้ายกลายเป็นดีครับ
ครับ ครับ ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์นะครับ
ครับ
ต่อโค้ดคณะเจ็ดบริเวณนี้นะครับ
อืมครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑครับ
ครับ
ข้าราชการก็เหมาะมากเลยนะครับ
รุ่นนี้ได้ข่าวว่าสร้างแต่เนื้อทองแดงใช่ไหม
รุ่นนี้มีเนื้อทองแดงเนื้อเดียวแล้วก็จะมีแบบสามกษัตริย์ด้วยประมาณสักเก้าสิบเก้าองค์ครับ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ มีบล็อกเดียวตัวตัดเดียวครับแต่มีสองโค้ดครับจะมีโค้ดคณะเจ็ดแล้วก็โค้ดมะครับ
ครับ ครับ
องค์นี้ผมเพิ่งเช่าสดๆร้อนๆก่อนทำรายการนี้เลยนะครับ
ครับ
อองค์นี้ผมบอกให้บูชา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
ครับมาชมองค์จริงได้นะครับ
ครับ องค์ต่อไปนะครับ สุดยอดเหรียญประสบการณ์หลอมไม่ละลาย เหรียญพรมสีหน้าหลวงปู่หมุนทิตสีโลเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ
อืม ครับ
จำนวนการสร้าง ทั้งแบบต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ด
ครับ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นรูปพรมสีหน้า
อืม
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์ครับ
ครับ
อ่าองค์นี้สวยมากครับ ผิวไฟแดงๆเดิมๆจมูกคม
ครับ
แดงหน้าหลังเลยนะครับ
อืม
องค์นี้ผมออกให้บูชา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
ครับมาชมองค์จริงได้นะครับที่ร้านเขา
องค์ต่อไปนะครับ เอาใจคนชอบเหรียญหมุนเงินหมุนทองกันบ้างครับ
ครับ
นี่ครับเขาเรียกว่าเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนที่ตัดสีโล
ครับ
บล็อกประคำสิบเก้าหนานิยมสุด
นี่นะ
ครับประคำสิบเก้าหนาก็คือจะมีเม็ดประคำสิบเก้าเม็ดแล้วก็เป็นโบใหญ่
โบใหญ่นะ
ครับถ้าเป็นสิบแปดหนาก็ประคำจะมีสิบแปดเม็ดแล้วก็โบเล็กครับ
ครับ
ครับองค์นี้เป็นแบบสิบเก้าหนานิยมสุดนะครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยเดิม
อืมมีห่วง
มีห่วงเดิมๆผิวประหลอดครับจมูกก็จะมีจิกนิดหน่อยนะครับ
ครับ
องค์นี้ผมออกให้บูชา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองบล็อกประคำสิบแปดเม็ดหนา
ครับ
หลวงปู่หมุนที่ตัดสีโลจำนวนการสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ปี
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยเดิมครับจมูกคมจมูกโด่ง
ครับ
ผิวก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ
ครับ
องค์นี้ออกให้บูชา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับ
ครับมาชมองค์จริงได้ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ
องค์นี้ก็จะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองบล็อกประคำสิบแปดเม็ดบางไหลไม่ผดไหลไม่ผดก็คือหัวไหลตรงนี้ไม่มีผดนะครับ
ครับ
พุทธคุณก็เด่นด้านเมตตาค้าขาย
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยหมุนเงินหมุนทองคล่องตัวนะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะด้านหลังก็จะเป็นขวัญถุง
ครับ
แล้วก็จะเป็นยันณพระศิวลีนะครับ
ครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นครับ
ครับ
รายการต่อไปนะครับเขาเรียกว่าเหรียญรวยรวยหลวงปู่หมุนที่ตัดสีโล
ครับ
เป็นเนื้อทองแดงรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ครับ
จำนวนการสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
ก็จะต่อโค้ดมะดาวกระจายบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ครับด้านหลังจะเป็นถุงเงินถุงทองด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ครับ
ครับ
จัดสร้างเนื้อเดียวครับ
ครับ
พุทธคุณเด่นด้านเมตตาค้าขายโชคลาภครับ
ครับ
อองค์นี้ผมออกให้บูชา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ
ครับ
องค์ต่อไปนะครับนี่เลยครับพระปิดตาสมปรารถนาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโลเป็นเนื้อทองผสมฉนวนพระบูชาจัดสร้างโดยวัดไตรมิตรวิทยาราม
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามจำนวนการสร้างหกร้อยองค์ครับ
ครับ
ก็จะต่อโค้ดมะใต้องค์พระบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันเป็นยันนะนะครับยันนะคล้ายๆกับหลวงปู่โตะเลยครับ
ครับ
องค์นี้ก็สวยเดิมๆนิ้วมือติดชัดครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ครับนี่นะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาสีโลนะครับที่ร้านแจ็คเสมานะครับที่ให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษา แล้วก็มีเปิดให้บูชานะครับ ท่านใดที่ชอบและสนใจนะครับ ก็สามารถมาเลือกชมได้ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ อยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสามนะครับ ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทางร้านเขาก็เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ร้านผมเปิดทุกวันครับ
ครับ
แต่ถ้าจะหยุดส่วนใหญ่ก็จะหยุดวันอาทิตย์ครับก็คือไปทำบุญบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
ร้านผมเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นครับอยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสามครับ
ถ้าลูกค้าอยากจะโทรมาหรือติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ มีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ใจร้อนโทรนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ครับ
ครับ ตอนนี้แหละครับ ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ มีให้เลือกชมหลากหลายนะครับ ก็ฝากติดตามในช่อง YouTube นะครับ ช่อง Sornor Channel ครับ ก็มีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของพระเกจินะครับ มาให้ท่านได้ชมและศึกษาและเปิดให้บูชานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ใน YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ